สวัสดีค่ะทุกๆคนพบกับเขาอีกแล้วเนาะเขาหยก Play Puzzle ค่ะ วันนี้เขาจะมาสอนเพื่อนๆในการยกเลิก กิลด์ที่เราสร้างเนาะหรือว่า fam หรือว่า ซึ่งในเกมนี้เขาจะเรียกกันว่าอะไรนะวังหลวงใช่ไหม ซึ่งสิ่งที่สำคัญที่สุดเวลาเราสมัครเกมหรือว่าอะไรเนี่ยเราควรจำ password ในการสร้าง กิลด์ให้ดีเนาะซึ่งเขาเชื่อเลยว่าบางคนเนี่ยจำรหัสไม่ได้หรือว่าอะไรยังไงเนาะถ้าสมมุติกรณีที่จำไม่ได้เนี่ยเราไม่สามารถยกเลิกได้นะเพื่อนๆอันนี้เขาจะเป็นการสาธิตให้ดูว่าเนี่ยถ้าเราต้องการยกเลิกแฟมแต่ว่าเราไม่มีรหัสเนี่ยเราก็ต้อง ทำใจเลยอะหรือไม่ก็ต้องแบบทำการแจ้งไปที่แบบระบบเนาะ ซึ่งเขาก็ไม่รู้ว่าทางระบบเนี่ยเขาจะ แก้ให้เราหรือเปล่าหรือว่าเขาจะยกเลิกให้เราไหมเนาะ อันนี้คือเขาก็ไม่ได้ไปถามทางตัวเกมหรือว่าอะไรเนาะแต่ถ้าถามในมุมของเขาแบบในมุมผู้สร้าง วังหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคือทุกครั้งที่เราสร้างวังเนี่ย คือเราควรต้องจดรหัสไว้เนาะ เพราะว่าถ้าลืมอ่ะก็คือแบบงานเข้าเลยเราอยากจะไปอยู่ วังของเพื่อนก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้เนาะเนี่ยมันก็จะเป็นข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งเนาะ ถ้าว่ายังไงเขาเนี่ยก็ขอจบการแนะนำในการ ยกเลิกวังไว้เพียงเท่านี้นะหวังว่าจะเป็นทริคเล็กๆน้อยๆให้น้องๆไปลองใช้เล่นกันดูเนาะ ยังไงเขาก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แหละ ถ้าว่ายังไงก็ฝากช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะถ้ามีอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยหรือไม่คอมเมนต์ไว้ที่เพจเขาได้เลยเนาะ ยังไงเขาก็ขอตัวไปก่อนนะขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะที่ให้การสนับสนุน ทุกๆอย่างเนาะไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์หรือว่าอะไรก็ตามเนาะขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบายจุ๊บๆ บาย